ที่พูดในนี้เลย นี่ฮะไททันสู้กัน
กูจะเอาเร็วด้วยได้ไหม
สู้กัน
เร็วกว่านี้
ไททันสู้กัน โอ้ยแรงแรงหนีก่อนดีกว่า อยากไปนะ อะไรกันอ่ะ โอ้ย ถ้ากูเข้าไปตัวกูจะเด้งไหมเนี่ย เดี๋ยวกูลองใช้ เชี่ยกูบินไม่ได้ หมอรักษาอยู่เพื่อน อุ้ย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 ไอเกมตาย เรียบร้อยครับเกมไอเปรมชนะนะโอ้โหนะนี่ฮะคือน่าจะชนะได้ยินเสียงทุกคนหมดเลยนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นดูมันดิไอ้เหี้ยดูท่าเต้นมันไอ้เหี้ย นี่นะยักษ์สู้กันนะฮะไททันนะ
แล้วคอนติดคอนติดอะ
ใจเย็นดิเหี้ย เดี๋ยวนี่กันติให้ ไอ้เหี้ยทำเองตายเอง อุ้ย
โอ้ต้องใช้ skill 3ว่ะ
4 นาทีแล้วเพื่อนอัด
ยัดหน้ากูเลยอ่ะ
一人を除いてな。そんなものか。まだまだ。
โอ้ ไป
เดี๋ยวอัดสัก5 นาทีเดี๋ยวพอก่อนไอ้เหี้ยเมมจะเต็ม
โอ้ยคลิปสอง
มึงจะเอาจนมึงอ่ะมึงจะเอากี่ชั่วโมงอ่ะมึงจะ
เออลองเป็นตัวเล็กสู้กับตัวเล็กดูดิอยากรู้ว่ามันจะเป็นไง
ไปแล้วนะฮะ
ว่าตัวเล็กวะ
ไอเปรมชื่อง่าย
สวัสดีครับ มีใครมองเห็นผมไหมครับ
ที่ไหนวะโอ้ย
อะไรวะโอ้ตัวละตัวละมันหมดมันแอนแมนชัด
เอ้า